สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ ครูเบนนี่นะครับจะมาสอนหารยาวพหุนามครับ มีมีน้องๆมาช่วยดูด้วยนะครับ น้องอะไรครับ
วา
โจวากับน้อง
โจวาครับ
<laughs> โจวาสองคนเหรอ
สองคนเนี่ย
อ่ะมา
แยกร่างแยกร่าง
แยกร่างกัน แต่เสียงคนละแบบ อ้าววันนี้จะมาสอนหารยาวพหุนามนะก็คือ เราจะเอาพหุนามที่มีค่ามากเห็นไหมกำลังสามหารด้วยค่าน้อยยกกำลังหนึ่งดูซิว่ามันจะได้คำตอบเป็นอะไร แล้วดูดิว่าหารลงตัวไหม ถ้าไม่ลงตัวก็จะมีเศษ มาดูวิธีกัน อ่ะ เริ่มแรกเนี่ย เราจะโฟกัสที่ ตัวแรกของตัวตั้งแล้วก็ตัวหาร เอ้า มา เราก็จะดูว่า x คูณอะไรได้ x กำลังสาม อ้าว
X กำลังสองครับ
โจวาสองคนช่วยตอบหน่อยครับ ถูกต้องครับ
X กำลังสองครับ
step ที่หนึ่งเราจะได้
X กำลังสอง
x กำลังสอง
กำลังสอง
ก็จะได้ตัวแรกมาแล้ว
x กำลังสอง
หลังจากนั้น <laughs> มีเสียงเอโคด้วยนะ เราจะเอาผลหารเนี่ย คูณกระจายเข้าไปทุกตัวในนี้ อ้าวมา x กำลังสองคูณ x ได้
X กำลังสาม
กำลังสาม
x กำลังสาม correct แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
สองกำลัง
x กำลังสองคูณลบหนึ่งได้
ฮะ
อ๋อ x
x กำลังสองคูณลบหนึ่งได้
ลบ
X กำลังสอง
ลบ x กำลังสองแบบนี้ อ้าว ก็เหมือนการหารยาวปกติตอนประถมที่ พอเราได้ คำตอบตอนคูณเข้าไป เราจะต้องเอาคำตอบมา ลบกันแบบนี้ เอามา เราก็จะลบ x กำลังสามลบ x กำลังสามได้ศูนย์ อีกตัวหนึ่งไม่เหมือนกัน ลบ สี่ x กำลังสองลบกับ ลบ x กำลังสอง ได้เท่าไหร่ครับ
ลบลบเป็นบวก
อ่าลบลบเป็นบวกกลายเป็นลบ สี่ x กำลังสองบวก x กำลังสอง
สอง
คำตอบจะได้เท่ากับ
อืม
ลบสี่บวกหนึ่งได้
รอ ลบสาม x
ลบสามนะครับ ก็จะเป็นลบ สาม x กำลังสองอ้าว ระวังเรื่องเครื่องหมายดีๆนะ ลบ สาม x กำลังสองอ่า
x กำลังสอง
ก็จะเหมือนเป็นเศษของสองตัวแรก หลังจากนั้นให้ ให้ทำต่อโดยการดึงตัวข้างหลังของผลหารของตัวตั้งลงมา นี่อีกทีนะ ดึงตัวข้างหลังของตัวตั้งลงมา เอาบวก ห้า x ดึงลงมาเลยปุ๊บ อ่า แล้วเราก็ทำ step เดิม โฟกัสแค่ตัวแรกนะครับ ลบ สาม x กำลัง เอ้ย x เนี่ยคูณอะไรได้ลบ สาม x กำลังสอง อ้าว x คูณอะไรได้ลบ สาม x กำลังสอง อ่าไหนโจวาตอบสิ โจวาทั้งสองคน
ลบสาม x
ถูกต้อง ไอตัวสี่เหลี่ยมอันนี้จะเป็นลบ สาม x ให้เอาลบ สาม x เนี่ยไปตอบข้างบนเลย กลายเป็น ลบ สาม x อ่ะหลังจากนั้นทำไงต่ออ่ะโจวา ตอนนั้นโจวาทำผิด ให้เอาลบ สาม x
กระจาย
กระจายเข้าไปในตัวหาร กลายเป็น ลบ สาม x
กำลังสอง
กำลังสอง แล้วก็ลบ สาม x คูณลบหนึ่งกลายเป็นบวกสาม
บวกบวกบวก
x
เอ
อ่าหลังจากนั้นก็เอาคำตอบมาลบกัน มาตัวแรกเจ้ากัน แล้วต่อไป
สอง
ห้า x บวก
สอง
สาม x ได้ สอง x โอเค
สอง
ได้เศษของ step สองแล้ว เฮ้ย ขอดูก่อนนะว่าได้บันทึกเสียงไว้ไหม
บันทึกซึ่งสีแดงๆบันทึก
บันทึกไว้ใช่ไหมโอเค เสียงนะ
บันทึกแหละมันแดงๆอยู่ผมเห็นหรือเปล่าวะ
โอเค อ่ะไม่เป็นไร
บันทึกแหละ
ถ้าไม่ได้บันทึกก็จบ
บันทึกใหม่
เออ บันทึกใหม่ อ่ะ หลังจากนั้น ยังเหลือตัวสุดท้าย เมื่อกี้เราดึง ห้า x ไปแล้ว ยังเหลือตัวสุดท้ายคือ สิบ ให้ดึงลงมา กลายเป็นบวก สิบ มาอยู่ข้างล่างแบบนี้ อ่ะ พอดึงเสร็จแล้วเราก็มาโฟกัสที่ตัวแรกเหมือนเดิม x คูณอะไรได้บวก สอง x x คูณอะไรได้บวกสอง
สอง
x อ่า ถูกต้องได้ สอง นะครับ ให้เอา สอง ตัวเนี้ยไปอยู่ข้างบน
ตึ้ง
กลายเป็นบวก สอง แบบนี้ อ้าว คราวนี้เราจะเอาบวก สอง ที่ได้ คูณอะไร กระจาย
กระจายครับ
กระจายกี่ตัวครับ
สอง
ทุกตัวเลยใช่ ก็คือ สอง ตัว ก็กลายเป็น x เอ่อ x คูณ สอง ได้สอง
สอง
x แล้วก็ สอง คูณลบหนึ่งได้
ลบสอง
ลบสอง อ่า หลังจากนั้นได้มาแล้ว ตำแหน่งตรงกันเป๊ะ ให้เอามาลบกัน คราวนี้ระวังพลาดนะครับ เมื่อกี้โจวาสองคนผิดเลย สอง x ลบ สอง x กลายเป็นศูนย์ แล้วก็ สิบ ลบกับลบสองได้อะไร สิบ ลบกับลบสอง ใช่ จะได้เท่ากับ สิบสอง โอเค ซึ่ง สิบสอง ตรงเนี้ย มันถือว่าเป็นเศษ แสดงว่าหารไม่ลงตัวนะครับ ก็คือเศษ สิบสอง อ้าว นี่แหละ คำตอบก็จะได้เป็น คำตอบก็คือ x กำลังสอง ลบ สาม x บวก สอง เศษ สิบสอง อ่ะ จบแล้ว นี่แหละ คำตอบ เป็นไงครับโจวา เข้าใจยัง โอเค